มาดูหัวข้อของ Ball on Ferrite Rod นะครับ มาดูปรากฏการณ์ก่อนนะก่อนเดี๋ยวนะก่อนจะปรากฏการณ์มาดูโจทย์ก่อน ลืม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 ขั้นตอน โจทย์บอกว่าใส่แท่งเฟอร์ไรต์ไว้ที่ด้านล่างของท่อ ที่วางตัวอยู่ในแนวดิ่งจากนั้นให้ความต่างศักย์กระแสสลับให้กับ ด้านล่างของแท่งเฟอร์ไรต์โดยความถี่ของ ศักย์ไฟฟ้ากระแสสลับนี้จะอยู่ในช่วงเดียวกับความถี่ธรรมชาติของ ของ ของแท่งเฟอร์ไรต์นะครับเมื่อวางลูกบอลที่ปลายด้านบนของแท่งเฟอร์ไรต์ลูกบอลจะกระเด้ง จงอธิบายและสืบเสาะปรากฏการณ์นี้นะครับ ก็ มาดูปรากฏการณ์ อันนี้คือสิ่งที่ที่ผมทำได้นะครับแต่มันมีมีคลิปอีกอันหนึ่งที่ มันดูเหมือนกับว่าตัวแท่งเฟอร์ไรต์เนี่ยมันไม่ได้ขยับอะไรเลยนะแต่ให้ดูให้ดูเหตุปรากฏการณ์อันนี้ก่อนนะครับว่า มันเป็นลักษณะนี้นะครับก็คือเราพันขดลวด นะแล้วก็ มีแท่งเฟอร์ไรต์อยู่ตรงกลางแล้วก็เอาแก้วครอบไว้ บอลใส่เข้าไปข้างบนนะแล้วแท่งเฟอร์ไรต์มันจะขยับแล้วก็ดีดลูกบอลให้มันลอยกระเด้งขึ้นนะอันนี้คือปรากฏการณ์ที่โจทย์บอกนะ อันนี้ก็ให้สืบเสาะปรากฏการณ์อธิบายอธิบายว่ามันเด้งได้ได้เด้งได้เพราะอะไรนะครับแล้วก็สืบเสาะปรากฏการณ์ก็คือว่า ทำยังไงถึงจะให้มันเด้งได้ดีแล้วก็สูงที่สุด นะ เงื่อนไขอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับทีนี้ หลักการทฤษฎีที่เกี่ยวข้องก็ไม่มีอะไรมากครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็คือเราพันขดลวดใช่ไหมแล้วเราจ่ายไฟกระแสสลับเข้าไปมันก็จะมีการสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมานะ ตามกฎบิโอสวาร์ตอะไรวุ่นวายนั่นแหละนะครับหมายถึงว่าเรามีโอเคเราได้กระแส ใส่กระแสสลับเข้าไปมันก็จะเกิดเป็นสนามแม่เหล็ก ขึ้นมาและสนามแม่เหล็กตัวนี้ก็จะเหนี่ยวนำให้ตัวแท่งเฟอร์ไรต์เป็นมีสภาพเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ แล้วจังหวะของการเหนี่ยวนำนะครับจังหวะของการเหนี่ยวนำของสนามไฟฟ้าที่เราใส่เข้าไปกับสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นไม่พร้อมกันมันก็จะมีเรื่องของฮิสเตอเรซิส ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือมีสนามทำเป็นสนามทำแม่เหล็กแล้วก็ สภาพแม่เหล็กที่เกิดขึ้นบนตัวที่เรากำลังทำมันก็จะมีการเหลื่อมกันมันก็จะทำให้เกิดการผลักแล้วก็การดูดเป็นจังหวะทีนี้อาจารย์ก็ต้องไปไล่จังหวะดูว่าจังหวะไหนที่มันดูดจังหวะไหนที่มันผลักกันนะมันมีจังหวะเหลื่อมของมันอยู่นะครับหลักการมีอยู่แค่นี้ทฤษฎีไม่มีอะไรยาก ไม่เหมือนเมื่อกี้ เมื่อกี้เหตุการณ์เกิดขึ้นง่ายแต่อธิบายยากนะ อันนี้ อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นยาก แต่อธิบายง่ายๆ สองหลักการนะครับ นี่สิ่งที่ผมทำนะครับ ผมก็ใช้ ขดลวดพันรอบแกนพลาสติกนะครับ พันรอบแกนพลาสติก ประมาณพันรอบ พันกว่ารอบนะครับ แล้วก็ เอาแท่งเฟอร์ไรต์ใส่เข้าไปตรงกลางนะครับ เหตุการณ์ของผมอันนี้ก็คือใส่ใส่แท่งตรงกลางให้มันหลวมๆ ไม่ให้มันไม่ให้ไม่ให้ลวดมันแน่นนะครับ เพื่อให้มันขยับได้นะ แล้วมันก็จะเกิดการขยับกระเด้ง แล้วก็เอาหลอดแก้วมาครอบ แล้วก็วางบอลลงไปก็จะเด้งได้นะครับ ทีนี้เนื่องจากว่าเวลาเรา ส่งสัญญาณความถี่เนี่ย เราจะต้องสร้างความถี่ขึ้นมา สร้างสัญญาณความถี่ขึ้นสายขึ้นมา ผมก็เอาง่ายๆนะครับ เราก็จะโหลดแอป ในมือถือขึ้นมา เพื่อจะสร้างเป็น function generator ปล่อยความถี่สายขึ้นมา ซึ่งในที่นี้ผมก็ใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Sonic นะครับ Sonic ของ iOS ซึ่งใน Android ผมไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะ น่าจะมีน่าจะมีแอปที่คล้ายๆกันลักษณะนี้นะครับ แอปตัวนี้มันสะดวกตรงที่ว่ามัน สามารถที่จะเปลี่ยนความถี่ได้ทีละ หนึ่ง ความถี่นะครับหนึ่งเฮิรตซ์บวกหนึ่งเฮิรตซ์ลบหนึ่งเฮิรตซ์ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะจูนความถี่ที่เหมาะสมได้ง่ายๆนะ สำหรับ iOS ก็ใช้เป็นชื่อ Sonic นะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับหลักการ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทีนี้ให้ดู คลิปของไม่รู้ว่าฝรั่งหรือใคร นิดนึงนะ ไม่ใช่นี้ อัน เดี๋ยวไปที่ หลักการตรงนี้ต่อนิดนึง เครื่องมือที่เราใช้นะครับ เครื่องมือที่เราใช้ เนื่องจากว่าเราพันขดลวด เราพันขดลวด เพื่อให้มันง่ายสำหรับการทดลองของเรานะครับ ในโรงเรียน ต่างจังหวัดก็น่าจะหาเครื่องมือได้ไม่ยากก็คือเราจะใช้ขดลวด แล้วก็มีแท่งเฟอร์ไรต์ อันนี้เราใช้เฟอร์ไรต์เก่าที่เราเคยทำมาก่อนแล้ว ในเรื่องเฟอร์ไรต์ร้องเพลงเมื่อสักสองปีที่แล้ว น่าจะมีเหลืออยู่ นะเพียงแต่ว่าพันขดลวดใหม่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ ต่อเข้ากับ Audio Amplify Audio Amplify ก็หาแอมป์คลาส D ง่ายๆ โง่ๆ ที่เขาทำขายในใน Lazada Shopee อะไรก็ได้ ตัวละร้อยกว่าบาทนะครับ ต่อ ไฟเลี้ยงเข้าไปแล้วก็ ฟังก์ชัน gen ฟังก์ชัน gen แล้วก็ต่อโทรศัพท์มือถือ แล้วก็โหลดแอป นะต่อเข้าไป นะ